สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขั้นตอนการใช้ Google Classroom สำหรับผู้เข้าอบรม Coding Mentor รุ่นที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมห้องเรียนนะครับสำหรับการกำกับติดตามใบงาน สำหรับผู้เข้าอบรมนะครับ โดยพอเราเลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะพบว่ามีห้องทั้งหมด 18 ห้องนะครับ ทีนี้เราจะเข้าห้อง Google Classroom ได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกให้ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ ไปที่เว็บไซต์ google.com หลังจากนั้นไปที่ปุ่มลงชื่อเข้าสู่ระบบ พอคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้ทุกท่านใส่อีเมลที่ทางโครงการได้ให้มานะครับ ก็คือ CM2 แล้วตามด้วยลำดับที่นะครับ อย่างของผมก็คือ 499 @g.dlit.ac.th นะครับ แล้วกดถัดไป หลังจากนั้นให้ใส่รหัสผ่านที่ได้รับมา เมื่อเราใส่รหัสผ่านครั้งแรก ระบบจะตรวจสอบว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือไม่นะครับ ด้วยการระบุข้อความที่ได้แสดงผล อันดับแรกให้ใส่รหัสผ่าน ในช่องที่ 2 พิมพ์ข้อความที่คุณได้เห็นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดถัดไป หากใส่ผิดนะครับ ระบบจะให้ใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแสดงหน้าต่างยินดีต้อนรับสู่บัญชีใหม่ของคุณ กดยอมรับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่บัญชีของ Google นะครับ ตรวจสอบรายชื่อนะครับที่รูปภาพนะครับ กดไปดูโปรไฟล์นะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าเราเข้าสู่บัญชีของ Google ด้วย Account ที่เราได้รับมาจากโครงการ Coding Mentor รุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ให้ทุกท่านไปที่เว็บไซต์หลักของ Google Class ของห้องเรียนที่ Coding Mentor รุ่นที่ 2 ได้สร้างไว้นะครับ โดยพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ดังต่อไปนี้ gg.gg/cm2 classroom แล้วทำการกด Enter ระบบจะนำท่านมาที่เว็บไซต์ Google Classroom สำหรับผู้เข้าอบรม Coding Mentor รุ่นที่ 2 หลังจากนั้นเลื่อนลงมา ให้เข้าไปที่ ห้องของท่านนะครับ ตามที่ระบบได้ รันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อยู่ที่กลุ่มที่1นะครับ ก็ไปที่ห้องที่ 1 พอเรากดที่ Room ที่1นะครับ ระบบจะนำท่านไปที่ Google Classroom แล้วระบบจะทำการ ตรวจสอบนะครับว่า ได้ใช้ห้องเรียนเพื่อติดต่อสื่อสารประหยัดเวลาเป็นระเบียบนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม ทำต่อ หลังจากนั้นให้เลือกบทบาทเป็นฉันเป็นครู หลังจากนั้นให้คลิกเข้าร่วมชั้นเรียน แค่นี้ท่านก็ เข้ามาในส่วนของห้องเรียนของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เราจะทำการตรวจสอบ ว่างานของชั้นเรียนมีอะไรบ้าง ไปที่เมนูงานของชั้นเรียน หลังจากนั้นเราจะพบ หัวข้อต่างๆที่ทางวิทยากรได้ ให้ใบงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะทำชิ้นงานในแต่ละ ชิ้นงานคลิก ไปที่ แต่ละใบงานนะครับ ก็จะมีเมนู ดูงานนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ระบบก็จะเตือนว่า ให้กดฉันเข้าใจ นะครับ แล้วเราก็ดำเนินการทำใบกิจกรรมตามที่ทางวิทยากรได้กำหนดให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืม กดปุ่มส่งเพื่อส่งเอกสารไปยัง วิทยากรนะครับ เพื่อวิทยากรจะได้ทำการให้คะแนนกับ ผู้เข้ารับการอบรม พอเราได้ทำ ใบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดไปที่ ปุ่มส่ง ระบบจะนำท่านมา หน้าของ Google Classroom โดยในหน้าส่ง จะทำการแนบไฟล์ที่ท่านได้แก้ไขไปแล้ว หลังจากนั้นให้กดปุ่ม ส่งอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะทำการ แจ้งเตือนบอกว่า ส่งงานของคุณหรือไม่นะครับ ให้ทำการกดปุ่มส่งอีกครั้ง ระบบก็ ส่งงานไปยัง วิทยากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะกลับไปทำกิจกรรมอื่นไปที่ ชื่อห้อง CM2 Room ตามด้วยชื่อห้องที่ท่านได้ สังกัดอยู่ พอเราคลิกก็จะกลับมาหน้าหลัก นะครับ แล้วก็กลับไปที่งานของชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่ง งานที่ส่งแล้วนะครับ จะเปลี่ยนจากสีฟ้ากลายเป็นสีเทานะครับ เมนูดูงานของคุณ เราสามารถกำกับติดตามงานของเราได้ว่า เราส่งอะไรไปแล้วบ้าง เราสามารถดำเนินการได้ในหน้านี้ และในหน้างานของชั้นเรียน ขอให้ทุกท่าน ดำเนินการ ไปอย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณครับ